มา มา หมีมา หมีพาน้องมาเล่นนี่มา รถ มาเร็วๆ มา หมีมา มา มา พากันมาเล่นนี่ มาลูกมา มานี่มา มานี่ มาหมีมา มา มาเล่นนี่มา มาเร็วๆ หมีมา เร็ว รถ มาเร็วๆ มา มาเร็ว ไหน หมีขอมือหน่อย หมีขอมือหน่อย นี่ อีกข้างหนึ่ง ขอมืออีกข้างหนึ่ง เออ ท่าเดียวกันเลย มานี่มา มา รถ รถ เร็วๆ เร็วๆ มีตังค์ไม่ต้องพาพี่ออกไป มาแล้วเหรอ ไม่เอา เดี๋ยวเขากัดมาลูก เขาจะกัด ปึ๊บ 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 มา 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 หมีมา หมีมา มา หมี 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 มา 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 มาเร็วๆ ตังค์ไม่ต้องไป ตัง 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 มา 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 ป๋าสู้แรงหนูไม่ได้เนี่ย มา มาเร็วๆ มา เอาถ้วยลูกเข้าไปหน่อย ไป เข้าในนั้นลูกไป